สวัสดีครับ จิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่าย มาแล้วครับ ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้คือ รถนะครับที่มีปริมาณมากนะครับ ซึ่งรถผมที่กำลังจะตรงไปนี่ ผมกำลังมุ่งหน้าไปทางด้านชลบุรีนะครับ แต่รถที่สวนมานี่ครับเต็มทุกช่องทางนะครับ ซึ่งเชื่อว่าท้ายแถวยาวมากครับ แล้วก็คงจะมีบางคัน ขับรถ ย้อนเส้นทางมาทำให้รถ ทางเรานี่ชะงักนะครับ นะ นี่ผมห่างจากวัดพระธาตุวาโยนะครับทางเข้าวัดพระธาตุวาโยมาประมาณ1 กิโลนะครับ นะฮะกว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้ใช้เวลานานพอสมควรเลยครับผม พอรถ 90% 80% เลี้ยววัดพระธาตุวาโยครับ นี่ครับ ประมาณ2 กิโลแล้วครับเนี่ย สงสารมากเลยครับ เข้าไปก็ไม่ใช่ว่าจะมีที่จอดนะครับ รถเต็มแน่นนะครับ ดูฮะ เต็มทุกช่องทางนะครับ กว่าจะถึงวัดพระธาตุวาโยนะครับผม ซึ่งคงจะไปขอพรนะครับขอพร ในวันปีใหม่นะครับ รถติดมากๆนะครับ สู้ๆนะครับ สำหรับคนที่จะคิดมาใหม่นะครับ คนที่จะมาใหม่คิดดีๆครับผม ตอนนี้ บ่ายโมง 32ครับ 13:32 น.ของวันที่1 มกราคม 2565 ด้านที่สวนมากับผมนี่คือมุ่งหน้าไปวัดพระธาตุวาโยนะครับซึ่งห่างจากจุดผมนี่ประมาณ2 กิโลได้แล้วครับ นะครับ ซึ่งผมก็มาจากฝั่งตรงข้ามทางด้านนี้นะครับใช้เวลาประมาณ นานพอสมควรเลยครับกว่าจะผ่านวัดพระธาตุวาโยมาได้นะครับ ผมมาจากทางด้านสนามชัยเขตนะครับ มุ่งหน้าไปทางด้านชลบุรีนะครับ ดูรถติดครับผม เป็นกำลังใจคนที่ ติดอยู่ในขณะนี้ครับผมขอให้ถึงนะครับ แต่คนที่จะมาใหม่ก็คิดดูให้ดีนะครับผม ดูครับ
ติดตาม รายการ
ติดมาก
และ
นะ
เมื่อได้มีนัก
ตอนนี้ห่างจากทางเข้าวัดพระธาตุวาโยมาประมาณ2 กิโลกว่าแล้วครับ
ให้สื่อไป
ตรงปากทางไม่ต้องพูดถึงเลยครับ นิ่ง
เป็น
นะครับ
การฟื้นฟูสุขภาพร่างกายที่มีความเสี่ยง ร่างกายของคนเราเสื่อมโทรมจากเหตุและก็ปัจจัยหลายอย่างครับ
โอ้โหดูนะ ดูเนินตรงข้ามเดินเนินนู่นนะด้านหน้ารถติดอยู่นู่น นะครับ โอเคครับผม สวัสดีปีใหม่ครับนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ นี่คนที่ทำให้รถติดครับผม
เป็นหัวใจคนที่ต้อง